สวัสดีครับไร่จตุรเทพนะครับ คลิปนี้มาดูต้นประดู่ป่านะครับ ที่ปลูกไว้หลังบ้านจะทำการตัดสางออกนะครับ เพราะว่าระยะเขาถี่เกินไปนะครับ คุณพ่อปลูกเอาไว้นะครับ น่าจะ10ปีต้นๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูลักษณะเนื้อไม้นะครับ ที่เราตัดออกนะว่าเป็นยังไงครับผม
ส่วนต้นนี้แก่นใหญ่นะครับ ประมาณ2นิ้วได้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5นิ้ว แก่นก็ ค่อนข้างดีนะครับต้นนี้ ก็ตั้งตัดออกนะครับ เพราะว่าเขาโดนบังแดดนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ แก่นน่าจะประมาณนิ้วเศษๆนะครับ นิ้วเกือบนิ้วครึ่งประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางก็น่าจะประมาณสัก4นิ้วนะครับ4นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลาง ตัวนี้ก็ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ หรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางแบบ5นิ้วนะฮะน่าจะ5นิ้วนะครับเกือบครึ่งฟุต นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นน้ำยางนะครับ แดงสดเลย นะครับ น้ำยางของไม้ประดู่ป่านะครับ ให้ดูกันนะครับ สีแดงสดเลยนะครับ ส่วนต้นนี้แก่น ไม่ใหญ่เลยนะครับ แก่นหน้ามันสักเซนครึ่งนะครับ กระพี้ค่อนข้างหนานะครับ แก่นประมาณสัก ไม่ถึง2เซนดีนะครับ แล้วก็น้ำยางก็แดงดีมากนะครับ นะครับน้ำยาง ทำการตัดสางนะครับ เพราะว่า ปลูก ถี่นะครับ ประมาณ 1.50 เมตรเองนะครับ ไม่ถึง2เมตร นะครับ สวยมากนะครับ น้ำยางแดงสวยเหมือนเลือดเลยนะครับ อันนี้วงที่ตัดนะครับ เห็นว่าตรงรอบนอกเนี่ย จะเป็นสีแดงนะครับน้ำยางสีแดง ตัดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะครับ แก่นมัน นี่คือต้นประดู่ป่านะครับ นี้ขึ้นแก่นแล้วนะครับ ปลูกไว้น่าจะสักเกือบ10ปีนะครับผม เห็นว่าตรงนี้มันเป็นเหมือน ยางสีแดงๆนะครับ ยางสีแดงเลยนะครับ เป็นสีแดงสดเลยนะครับ นี่แก่นนะครับ อย่างต้นนี้อย่างที่บอกครับต้นใหญ่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นรอบวงนะครับหน้ามัน90ถึงเมตรนะครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับแล้วก็มีฝั่งนี้อีก นี่มะค่าโมงใหญ่นะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นยางนานะครับ ที่ปลูกไว้อันนี้อายุน่าจะประมาณ2ปีนะครับยางนา2ปี ก็คลิปนี้ เอาเนื้อไม้นะครับ ต้นประดู่ป่ามาให้ดูนะครับ ลักษณะยางของเขา ปลูกเอาไว้ประมาณ10ปีกว่าๆนะครับ หลังบ้าน
ต่อไปก็ต้นนี้ครับเพราะต้นเขาเป็นต้นเล็กๆเองนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ